โอ้ยเว้าหยังเนาะลูกเนาะ อ่าหมุนหมุนรีโมตข้อยหมุน
อ่ะจ้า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  จ้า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 หน่อย อุ้ย ฟาดฟาดคิวเจ้าของ
จ้าเฮ็ดเองเฮ็ดเจ้าของเอง หมุน อืม โอ้ยเอาทุบไปเลยลูกของพ่อดอก ทุบไปเลยลูก อืม อืม หมุน อืม อืมเอาเอาลูกเอานี่เอาอืม โอ้ อู้ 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 อะบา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  อะบา อะบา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  อะบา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  อะบาบาบา โอ้ย อะบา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  อืมเออทุบทุบทุบ อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอ โอ้ย อ่ะเบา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  อืม แควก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  เอออืมอ่ะเบาเบาเบา อืม อืม เออ เออเรื่องมันเป็นจังซี่นี่เองอืม เดี๋ยวพ่อจะไปจัดการให้ลูก เออเออ พ่อเข้าใจลูก โอ้ย เออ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 โอ้ นี่ลูกนี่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  อ่ะเบาเบาเบาอ่ะเบาเบาเบา อืม โอ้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 เอออ่ะเบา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  อืมเบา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 เอ้ย โอ้ยเบิ้ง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 เดี๋ยวพ่อไปแป๊วมาให้เบิ้งเออเออนี่นี่นี่มามาลูกมานี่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  นี่นี่มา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 นี่นี่นี่มามา มามามา โอ้ยมุน โอ้ยมุนลูกมุนมุน โอ้ยลูกมันคือเป็นจังสั้นลูก โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว